นะฮะเรามาดูคนสู้งานนะฮะเรามาดูคุณลุงนะครับคุณลุงก็สู้งาน นั่นคือเราเอามาใส่นะฮะเอามาใส่แป๊บใหญ่ นะฮะเล็กข้างใหญ่ข้างนะครับผมเนาะเราต้องเอามาแก้กัน นะฮะเอามาแก้กันแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นแป๊บใหญ่นะครับ คุณลุงแกก็ทำนะฮะคุณลุงแกนะสู้งานจริงๆเลยนะครับทำงานไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนเลยฮะหยุดเฉพาะวันหยุดนะครับผมเนาะ นะฮะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับผมเนาะนอกจากว่าวันไหนที่ว่าคุณลุงแก เหนื่อยล้าจริงๆนั่นแหละนะครับผมจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ พอโรงงานที่นี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะเนาะที่หยุดนะครับ เยอะครับเยอะนะพอดีครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องส่งงานอีกนะฮะวันนี้ต้องส่งงานอีกวันนี้แล้วก็ ไปส่งที่บ่อเลยวันนี้ไปส่งที่บ่อ นะครับตอนนี้ต้องรอก่อนนะฮะรอแป๊บอีก แป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บรออะไรอีกนะฮะ แล้วก็จะไป วันนี้น่าจะส่งหลายรอบอยู่2 รอบอ่ะวันนี้น่าจะ2 เที่ยวนะครับ ตอนนี้ไปส่งตามบ่อก่อนนะฮะเที่ยว2เดี๋ยวมีปูนอีกนะฮะ อันนี้เป็นหัวกระโปงเกียร์นะ หรือที่เขาเรียกกันนะเฟืองท้ายนะฮะเป็นเฟืองท้ายนะครับ มาทำเป็นสามทางนะครับ นี่ฮะ เฟืองท้ายรถนะฮะเฟืองท้ายรถ รถ อีซูซุรถโตโยต้าอะไรเนี่ยนะครับก็จะเอามาดัดแปลงทำเป็น2 ทาง3 ทางนะครับ พูดถึงชิ้นส่วนรถนะฮะ ใช้ได้แทบทุกส่วนเลยนะครับเพลากลางนะครับเพลากลาง อย่างเพลากลางที่ว่าพอใช้ได้ก็มีนะเพลากลางอ่ะนะครับ นะฮะก็มีนะครับ สุดหล่อเรานะฮะสุดหล่อเรานะฮะแกะแกะแกะเช็ดเช็ดเช็ดเช็ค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  นี่ฮะนะฮะการใช้งานนะฮะ เวลาแกะมาเนี่ยอันนี้คืองานซ่อมนะ แกะมาแล้วเนี่ยฮะ จะอยู่สภาพนี้เลยคล้ายๆก็ว่า คล้ายๆก็ว่า ขาดน้ำมันไม่ได้เติมน้ำมันหรือเปล่า นะฮะเนี่ย ต้องมาเปลี่ยนซีลนะฮะเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนลูกปืนด้วยเปล่า ใช่นี่ลูกปืนนะฮะลูกปืนนะฮะลูกปืนแตกนะครับ ผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฮะลูกปืนแตกนะครับ เนี่ย นะครับ ลูกปืนแตกนะครับ ส่วนมากลูกปืนส่วนเนี้ยจะแตกบ่อยมากเลยนะฮะจะ มีปัญหาบ่อยมากกับลูกปืนนะครับ เนี่ยด้านนี้นะด้านนี้นะครับ นะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ลูกปืนส่วนนี้นะฮะส่วนนี้ด้วยมั้งเนี่ยนะฮะส่วนนี้ก็แตกนะครับ ส่วนนี้ก็แตกเนี่ยส่วนนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืนตรงนี้นะครับ โอ้กินแล้ว เปลี่ยนเยอะนะตัวเนี้ยนะครับ นะฮะตัวนี้เปลี่ยนเยอะนะ มีหนึ่งมีสองนะฮะ นะสองแล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนซีนตัวซีนยังไงยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นะ แล้วเฟืองนี้สึกน้อยมากเลยฮะเขาจะแตก กล้องอาจจะจับไม่สว่างพอนะครับ ผมเนาะ ต้องเปิด นี่ฮะ เห็นไหม เฟืองเนี่ย นะครับ เนี่ย ตัวนี้ลูกปืนแตกไปแล้วนะครับ ตัวนี้แตก แตกนะครับ ส่วนใหญ่เลยลูกปืนตัวนี้จะแตกบ่อยมากเลยเนี่ยลูกปืนเนี่ยจะแตก แล้วลูกปืนเขานะฮะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกนะแพงมากเลยลูกปืนเนี่ยลูกปืนอย่างเงี้ยแพงนะครับ นะแพง นะฮะ แพงกว่าลูกปืนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แตกนะครับ อันนี้แตกไม่มีชิ้นดีเลยนะฮะไม่มีเลย ไม่มีลูกปืนเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมไม่มีลูกปืนเลยครับ แตกหมดเลยนะครับ เนี่ยส่วนเนี้ย นะครับ เดี๋ยว EP 2ค่ะ